เป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 53 ชมคลิปของ Inner Studio ไปแล้วนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เด็กๆสามารถเข้าลิงก์ที่ครูปอยจะแชร์ไปให้นะคะ แล้วก็ เต้นใน TikTok ด้วยกันนะคะ มาแบ่งปันรอยยิ้มแล้วก็ความสนุกสนานร่วมกันค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในสระเอานะคะ แต่ว่าเป็นอ่านแค่พยางค์เดียวเท่านั้น พยัญชนะผสมด้วยสระเอาไม่ยากสำหรับเด็กๆค่ะ มาฝึกกับครูปอย เด็กๆพร้อมแล้ว หยิบหนังสือแล้วเปิดไปที่หน้า 66 ได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะ หัดอ่านแล้วระบายสี เกา เกา เงา เงา เตา เตา ด้านล่างนะคะ เขียนตามรอยแล้วหัดอ่านเหมือนเดิมนะคะ เราจะ ฝึกอ่านกับครูปอยก่อนแล้วมีเวลาว่างเด็กๆก็เขียนเองนะคะ คำแรกนะคะครูปอยอ่าน2รอบเหมือนเดิมนะคะ เมื่อครูปอยอ่านจบทั้ง2รอบเด็กๆค่อยออกเสียงตามนะคะ กอเอาเกา กอเอาเกา เด็กๆอ่านตามค่ะ ขอเอาเขา ขอเอาเขา งอเอาเงา งอเอาเงา ดอเอาเดา ดอเอาเดา ตอเอาเตา ตอเอาเตา ถอ เอาเถา ถอเอาเถา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอเอาเทา ทอเอาเทา บอเอาเบา บอเอาเบา ปอเอาเปา ปอเอาเปา ผอเอาเผา ผอเอาเผา มอเอาเมา มอเอาเมา รอเอาเรา รอเอาเรา